สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเริ่มจากศูนย์แต่ไปถึงจุดหมายในชีวิตได้ ไม่ใช่เพราะเขาโชคดี แต่เพราะเขามีกฎในชีวิตที่คนทั่วไปมองข้าม วันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึง ยี่สิบ กฎของเศรษฐีที่สร้างตัวเองจากศูนย์ ฟังจบแล้วคุณอาจจะได้มุมมองใหม่ๆ ในการนำไปใช้และพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เราเริ่มก่อนแม้ยังไม่พร้อม หลายคนรอให้พร้อมก่อนที่จะเริ่ม แต่ความจริงแล้วคุณไม่จำเป็นต้องพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนการเริ่มขายของครั้งแรก ไม่มีของมาก ไม่มีความรู้ แต่คุณกล้าที่จะลงมือทำนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ข้อสอง อย่ากลัวความล้มเหลว คนที่ไม่เคยล้มมักจะไปได้ไม่ไกลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอีลอนมัสก์นะครับ เคยล้มจากการทดลอง SpaceX เนี่ยระเบิด สาม ครั้ง แต่เขาก็ไม่หยุด เขาก็ทำต่อนะครับ จนประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาได้ จำไว้นะครับว่าความล้มเหลวไม่เคยฆ่าคนนะครับ แต่การกลัวความล้มเหลวนะ มันจะฆ่าความฝันของคุณ ข้อสามนะครับ ลงทุนในสมองก่อนลงทุนในเงิน ความรู้คือเครื่องมือเดียวที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จและไม่มีใครขโมยไปจากคุณได้ อย่ากลัวที่จะเสียเงินซื้อหนังสือ เสียเวลาไปเรียนคอร์ส เพราะสิ่งที่คุณเรียนรู้วันนี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ และที่สำคัญที่สุดจะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเงินล้านในวันข้างหน้า ข้อที่สี่นะครับ มองปัญหาเป็นโอกาส วิกฤตคนอื่นคือโอกาสของคุณที่มองเห็นก่อน ตอนโควิดหลายคนตกงาน แต่บางคนก็เริ่มขายของออนไลน์ จนกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค แต่อยู่ที่มุมมอง ผมยกตัวอย่างคนที่รู้จักนิดนึงนะครับ ก็คือเขาสามารถที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสในช่วงโควิดได้ก็คือเขานำเจลนะครับ แอลกอฮอล์นะครับมาขาย แล้วก็ขายดีมากนะครับ ไม่พอขาย สต็อกของแล้วก็ไม่พอขายนะครับ จนมีเงินหลายล้านบาทนะครับ ในวิกฤตของคนอื่นที่มองว่ากำลังตกงานกำลังหางานทำคิดไม่ออกนะครับ แต่ยังมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่มองหาโอกาสในวิกฤตอยู่ ข้อต่อมานะครับ ข้อที่ห้า ใช้เวลาแทนเงินในช่วงเริ่มต้น ก็คือทุกคนอ่ะ บางคนเขาไม่มีทุนใช่ไหมครับ ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นก็คือแรงและเวลา อย่ามัวแต่บอกว่าไม่มีเงิน จงเริ่มจากสิ่งที่มีแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ข้อที่หกนะครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนไปใหญ่ ทุกธุรกิจระดับโลกเคยเริ่มจากโต๊ะตัวเดียวในห้องเล็กๆนะครับ อย่ารอเปิดร้านใหญ่ เริ่มต้นเลยวันนี้ถ่ายรูปจากสินค้าเล็กๆจากบ้านคุณก็ได้ เพราะสิ่งเล็กๆเนี่ยที่ทำทุกวันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคต ข้อที่เจ็ดนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยทุกวันนะครับ คนรวยไม่ได้รวยเพราะได้เยอะทีเดียวนะครับ แต่เพราะเก็บอยู่นะครับ อย่าดูถูกเงินหลักสิบนะครับ เพราะเงินหมื่นก็เริ่มจากเงินหลักสิบนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ ข้อที่แปดนะครับทำงานเพื่อเรียนรู้ก่อนทำเพื่อเงินนะครับหลายคนเนี่ยเข้าไปทำงานแล้วหวังเงินเลย นะครับแล้วก็อยู่แค่นั้นเนี่ยไม่พัฒนาไปไหนแต่หลายคนนะครับเริ่มจาก ได้เงินน้อยแต่สามารถพัฒนาได้ในอนาคตนะครับ อย่าคิดว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับแต่ให้ถามว่าได้รู้อะไรเพิ่มเติมไหมเศรษฐีส่วนใหญ่เริ่มจากงานเล็กๆที่ไม่มีใครอยากทำแล้วเรียนรู้ทุกอย่างจากมัน ต่อมาข้อที่เก้านะครับอย่าใช้เงินเพื่อโชว์ไม่ต้องรีบมีรถแพงบ้านหรูนะครับไม่ต้องโชว์ของแบรนด์เนมนะครับเพราะคนที่มั่งคั่งจริงๆเขาไม่ได้เอาเงินมาสร้างภาพนะครับเขาสร้างทรัพย์สิน ข้อที่สิบนะครับอยู่ใกล้คนที่คิดเรื่องอนาคต คิดบวกนะครับ คุณจะกลายเป็นคนเหมือนคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดนะครับบางคนเนี่ย คิดแต่เรื่อง toxic นะครับคุณก็จะ อยู่กับเรื่อง toxic นั่นแหละครับแต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดบวกคุณก็จะเห็นโอกาสเห็นมุมมองนะครับอย่ากลัวกับการโดดเดี่ยวช่วงที่ไม่มีใครเข้าใจคุณมันคือช่วงที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงอย่ารีบหาคนคุยจงหาความชัดเจนในตัวเองก่อนพัฒนาตัวเองก่อนนะครับ ข้อที่สิบสองเก็บความเงียบไว้แทนคำพูด บางครั้งเรานิ่งเฉยคือคำตอบที่ทรงพลังที่สุดเพราะคนที่เงียบมักจะได้ยินสิ่งที่คนอื่นฟังไม่ออกเสมอนะครับก็คือใช้ความเงียบในการสร้างตัวเองนะครับยังไม่ต้องบอกใครเพราะว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่รบกวนเราได้ข้อที่สิบสามนะครับมีรายได้หลายทางแต่ใช้จ่ายเพียงทางเดียวอันนี้หมายความว่ายังไงอย่าพึ่ง รายได้ทางเดียวนะครับเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ไว้หลายๆต้นนะครับเช่นปลูกมะม่วงพุทรา หรือว่าฝรั่งนะครับเราก็สามารถเก็บกินได้หลายทางนะครับ เมื่อมะม่วงตาย นะครับเราก็สามารถที่จะเก็บ ฝรั่งหรือว่าเก็บผลไม้อย่างอื่นกินทดแทนได้ อันนี้แสดงให้เห็นว่าการมีรายได้ทางเดียวนั้นอาจจะเป็นความเสี่ยง ที่มากๆเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูรายจ่าย เพียงทางเดียวหมายถึงว่า คุณต้องกำหนดรายจ่ายแบบมีวินัยและมีงบเดียวในชีวิตนะครับอย่าใช้จ่ายหลายทาง ข้อที่สิบสี่นะครับอย่าหยุดเรียนรู้โลกเปลี่ยนไปทุกวันเทคโนโลยีก็เปลี่ยนทุกเดือนคนที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจะกลายเป็นคนที่ตกยุคไปโดยไม่รู้ตัวและโดนคนอื่นแซง เสร็จแล้วเราก็จะมาพร่ำบ่นกับตัวเองว่าทำไมเราไปไม่ทันเขานะครับ ข้อที่สิบห้านะครับให้มากกว่ารับเสมอสิ่งที่คุณให้ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือหรือความรู้ มักจะกลับมาหาคุณในเวลาที่คุณต้องการมากที่สุด ข้อที่สิบหกนะครับใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่าข่าวลือข่าวลือไม่ทำให้คุณโตขึ้นนะครับแต่การที่มาพัฒนาตัวเองมาเข้าใจตัวเองมาเรียนรู้ตัวเองเนี่ย แล้วก็นำพาตัวเองเนี่ยพัฒนาไปเรื่อยๆจะทำให้คุณเติบโตขึ้น ข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ สร้างรายได้จากสิ่งที่รัก ข้อนี้เห็นด้วยนะครับ เมื่อคุณทำในสิ่งที่รักคุณจะเหมือนไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ไม่ต้องทนกับการทำงาน เช่นบางคนอ่ะชอบทำอาหาร เขาก็จะทำอาหารอย่างนั้น แล้วก็อาจจะเริ่มจากเพจเล็กๆ จนกลายเป็นแบรนด์ดังก็ได้ ใช่ไหมครับ ข้อที่ สิบแปด นะครับ บริหารพลังงานชีวิตให้เป็น อย่าทุ่มจนหมดไฟในวันเดียวนะครับ เห็นคนวิ่งไหมครับ วิ่งเร่งสปีดครั้งเดียว ยี่สิบ กิโล เป็นไงครับ ไม่รอดนะครับ ดังนั้นความสำเร็จไม่ใช่การเร่งไปจนถึงเป้าหมาย แต่เราค่อยๆเดินไป แล้วก็เติบโตมั่นคง โดยที่เราไม่ล้มนะครับ ข้อที่ สิบเก้า นะครับ รู้จักพอในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต คนฉลาดจะรู้ความสุขไม่ได้มาจากการมีมาก แต่มาจากการรู้ว่าตัวเองตอนนี้เรามีพอแล้วนะครับ ก็คือพออยู่พอกินนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ ยี่สิบ ทำทุกวันให้ดีกว่าวันก่อนเพียงนิดเดียวนะครับ ขอวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกในวันเดียวนะครับ แต่คุณดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งปี คุณจะดีขึ้น สามสิบเจ็ด เท่า จำไว้นะครับ คนรวยไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่เขาเริ่มจากความคิดและสมอง แต่ถ้าคุณมีวินัยมากพอวันหนึ่งคุณก็จะกลายเป็นคนที่คนอื่นมองว่าโชคดี และทั้งหมดนี้นะครับ เป็นบทความเกี่ยวกับ ยี่สิบ กฎเศรษฐีที่สร้างตัวเองจากศูนย์นะครับ และจะเป็นมุมมองที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้น และช่องของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ